ครับพบกับผมก้องก้องสมุทรลำเพลินโชว์ Official ครับพี่น้อง วันนี้เฮากะ
ได้หยังกิน
มา
ไม่ยังกิน
เฮ็ดหยังเฮ็ด ลาบกินครับพี่น้อง
ลาบก้อย
นี่นะครับ นี่ครับพอเติมมาเฮ็ดนะครับผม นี่ข้าวกับมันเฮ็ดหยังพอตอนนี้
อืมกำลัง ปรุงลาบครับปรุงลาบ
เด้ เฮ็ดหยัง
ไอ้แค่ว่าเจ้าให้เป็น character เลย
มากินข้าวอยู่บ้านแม่ฮัก
แบบ
อืม
สมมติเปิดกล้องมาสิ แล้วสังกะลีหนุ่มหน่อยเลยคนก็สิจดจำได้
เนียน
เออจำไว้
มันมันจะเป็น
จริงมันต้องมีเอกลักษณ์แต่ละคน
ใช่ใช่ใช่
อืม
เอกลักษณ์ของอะนะ
เออน้องว่าก็ถือ
คนจดจำไปนะ
เอ้า
อ่านกำลังหันหันอย่างนี้พอ
เมื่อหนาเนาะ
อืม
ใบยัง
ใบมะกรูด
นี่ครับ ใส่ใบใบมะกรูดแบบที่นี้ ใส่เขียงนั่นบ่
อืม <laughs> โอเค
อื้อแดง
อ่า
กินบ่ดีมา
ผมกินอยู่แล้วผมบ่บ่ได้
เด้
แม่ก็กินอยู่เด้
บ่ได้กินแดงนะ
ล่ะแซ่บ
ใส่ใส่ถุงเดียวหน่อยๆบ่ได้ใส่ระเบิด
แม่แหม่มแล้วกินซุกๆดิบๆดอกแม่แหม่มน่ะ
<laughs> ตับมาก
เออบ่มีตับบ่นี่
<laughs> มีเต็มเลยนั่น
บ่โอ้ตาดีเนาะ
เอาก็ธรรมดาละเนี้ยเห็นอยู่
น้ำลายไหล
ไม่
<coughs> หอมหอมกว่าขัว
เอาเถอะ นั่นซ่อนซิม ซ่อนตักไป
เออเอาบานๆเท่านั้นล่ะ
โอเคลงตัวบาดนี่
<laughs>
ครับไป
ครัวนั่นครัว
ตักไปขัวเฮา
นี่ครัวนี้ได้
บ่
แม่น
ตักก้อนตักใส่จาน
ตัก
ครัวไฟฟ้านะคะ
ก้อนลาบ
แม่นตักนี่ใส่จานก่อน
ใช่ตักออก
อืม
โอ้พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ผักใส่กุ้งนะจ๊ะ
พ่อตุ้ยก็ไปอาบน้ำอยู่เนาะ
วันนี้เชฟตึงนะคะ
อันนี้เป็นกุ๊กครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้
เดี๋ยวบ่บ่มีกระทะเนาะ
อืม
ก็นั่นละหมอนั่นล่ะ
นั่นล่ะกระทะ อ๋อนี่เด้กระทะ
เป็นยังอ่ะ
<laughs> เฮ็ดแล้วก็เจือจริง
เป็นแซ่บนะพอเนาะ
อ่า ซีมึงดูจานกล่องซีมึงดู
ตักตักไว้อีกก็แน่ละขวขวหลายบ่น่ะยายดวง
เอส
นี่แหละมันนี่แหละ
ไหวพี่กินได้เบิด
ขวบ่เลยติน่ะ
เมียน
โอ้
เอาลูก อ่า
บ่เอาไว้อีกแน่บ่
เอาตักมาใส่จานไว้เยอะคุณแหม่มเขาห่วง
บ่อันห่าเที่ยมันยังแหมเพราะว่าพ่อกับแม่เราบ่กินเนาะ
เอา
เอามันย่างเขาก็สิขัวห่อเก่าหั่นตัวหรือเธอสิห่อแบบดิบไปแบบอ๋อโอเค
บ่ขัว หัวหัวดิบ
โอเคครับ
อ่าเอา
แซ่บแม่นบ่
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
อ่า
อ่าการันตีแล้วเสียงหนึ่งว่าเสียบ
คือกล่องว่าแซ่บ เอาทางทางนั้นไปใส่กันเบิดเนาะบัดนี้
แซ่บครับ
เพิ่นไปอาบน้ำอยู่
เอาเอาเอาซ่อนบ่
บ่
เราลาวเฮาลดเนาะ
ใส่มือนี่ล่ะ
เอาจะจกเข้าใหญ่
แต่มือเฮาเนาะบ้านๆเนาะอืม
เปิด
จะจกเข้า
เปิดไหนนี่ power โอเค
พูนกองหนึ่งอยู่พุ่น
จาน
อันนี้ได้กองหนึ่งก็มีบ่ต้องโจกเอาไปเลย
เออเออบ่ต้องจก อืม โอเซโอเซ
ห่อนจวดเลยวะโอเคใช่ไหม
กินกินกินกัน
อืมลุยลุยเอามาลุยก่อนแน่ติบเข่าขอซิมก่อนมาผ่านบ่
นี่ โอ้โห
กล้องแล้วชัดชัดนี่ไหม
ลาบ
บรรยากาศ
อันนี้เป็น
โอ
ดีขนาด
เติ่งครับ
เตา
พ่อน้องแพงครับพี่น้อง
เดี๋ยวท่านนะปกให้
เอามาสวยหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
พ่อเขาสุกๆเลย
อืม
ขอบคุณครับ
เอาจานพักอันนั้นมาป้าสีแดงอันพัก
ต้องส่งจุเหรอจุกันตับหวาน
อ่ะ
เนี่ยเป็นเนี่ยเขาได้หั่นจูไว้ให้อยู่
กินเขาครับพี่น้อง
อันนี้แล้วก็ฮันนี่ดีด้วยเรา
อืม
เป็นตอนเป็นตอนดี
โดนๆเทื่อ
เนี่ยเขาอยู่ในหันเอา
โดนโดนเทื่อ
มา
ไม่เกี่ยวบ่คนเกี่ยวบ่ไม่แม่มคนเกี่ยวบ่
มา มาร่วมกันที่
เอาชิ้นเดียวไว้ใช้นี่ค่ะไป
นะครับ
สิซีมก่อนหมู่
เป็นที่กันนะ
อืม
มาชิมดูกันพี่น้องว่า
หอยเรือพักกันสอง
เร็วๆเด้อ
ขอซิม
รสชาติเป็น
พอตุ้ยเด้อ
ก่อนเด้อ
ไงครับ
เอาพักไป
ขอซิมก่อน
อย่างแล้วบ่มีลูกโดดแม่นบ่
ซิม อืม
ขาดลูกโดด
เพียงในจางบ่นี่บ่
อืมจาง
จางบ่
อืม
จานก็จั่งค่อยใส่จานเจ้าของ
อืม
ว่าใส่หลายเติบบ่เด้มันส่วนหลายเนาะคือว่าเนาะ
มันเผ็ด
เอากระเติมนี่มันตัวไผว่าจาง
เชฟเขาอยู่ตั้งฉายาเชฟหนึ่งพ่อเป็นเชฟหนึ่ง
กินไหมกินรส
ลุยก่อนละเด้
นี่บ่
กินเลยเอากินเลยถือ
ลุยตับ
กิน
แม่เปิดก่อน
แต่ว่าเกียร์กระทะห่างบ่ได้เด้
เอานั่นแม่แม่แม่เปิดแล้วแม่บักลาก็กินเลยเอาไหนเชอะกินด้วยเบิ่งสังกะรีหน่อยสิกินลาบเด้อค่ะมื้อนี้สังกะรีหน่อยสิกินก้อยโอ้ยขอโทษเห็นดากพอเติง
เกียร์หม้อห่างเลย
<laughs> สังกะรีหน่อยเอากินครับใหญ่ๆวางในรสชาติ
มือห่อเลยเนาะ ได้ครับ
แซ่บ
ปรุงเอาเด้อ
ทานอยู่เนาะ
จางอะเด้
ผ่านครับผ่าน
จางบ่เข้มบ่ขาดหอมแดงไหม
ทั้งผุ่นพอเติงแล้วก็ขัวอยู่ค่ะ
ขาดหอมแดง
นี่แม่แหม่มกับพา
นี่หอมต้นก็
สังกะรีหน่อยกิน
หอมต้นก็ได้ดอก
ลงมือเลยไปต้องถามส่วนพอตุ้ยแล้วไปอาบน้ำอยู่
ลงมือก่อนเลย
มื้อนี้เราสิเดินทางไปบุรีรัมย์ระยะทางประมาณร้อยร้อยสี่สิบกว่ากิโลบ่ร้อยห้าสิบบ่ร้อยร้อยสี่สิบห้านี่แหละ
โอ้บ่ไกล บ่ไกล ใช่ครับ
อืม
บ่ถือว่าบ่ไกลเลยแต่ว่าจากอุบลบ้านนากายมาพี้เกือบนี่เกือบสองร้อยเลย
ว่า
ร้อยเจ็ดสิบเก้าแปดสิบนี่ประมาณเนี้ย
อีหล่าฮักแพงกินก้อยเป็นบ่น้อ
ตะกี้กินอยู่ค่ะทุกวันนี้บ่กิน
เอามื้อนี้กินสุกบ่
กินกินกินตับตับหวาน
เฮงจังตัวนี้
เอามันก็คือเก่าตัวลวกกันกิน
เฮงจังตัวนี้ <laughs> ดิบบ่ค่อยกินกินตับหวานมือ
โอ๊ยก้อยดิบบ่กินค่ะซุมื้อนี่กินสุกแต่ว่ากินนั่นตับหวานพี่
มีหวานพร้อม
รู้แล้ว
น้อง
ว่าสุกหลายมันหยาบ
โยนี่แหละที่กินดิบก็กินดิบไป
บ่ก็สิกินสุกน้ำอยู่
เอ้า
ดีกว่ากินแต่ตับแหมเนี่ยตับสิเบิดแล้วเนี่ย
หกสิบ
บ่ได้เด้ก็ต้องกินเบิดทั้งเนื้อตัวเธอสิมากินแต่ตับแดงแด
ตับมันทำพลอยแย่
อ่า เอากิน
ปกติไอ้ เวลากินก้อยผมสิบ่กินแบบใส่เลือดเดะ แต่พอมากินใส่เลือดมันแซ่บอยู่ แซ่บกว่าเขาเจ้าอยู่ครับ ปกติผมสิแบบกินแบบบ่ใส่เลือด
เดี๋ยวมันจะเป็นไปตามวัย
ใช่
คันอันนี้แบบก้อยบักนาวอะแหมแบบเป็นผงๆน่ะพี่มักแบบนั้น
อืม
แต่แบบนี้ก็กินได้ แต่ว่าซุมื้อนี้มักแบบผงๆ
อุ้ยก่อนเหรอเด้
เออกินโลดเพิ่นอาบน้ำอยู่
ถ้าแบบเป็นก้อยเป็นหยังพวกนี้ผมแบบ จะเป็นดิบ ๆ อะ ผมสิกินเป็นแบบเป็นจุจั่งซี้เราแหม เป็นซอยจุ๊ซอยหยังเรา แต่ว่าตอนน้อยน้อยบ่ ผม
มาลงนี่ลงนี่ลงนี่
แต่ว่ามื้อนี้
ครับ
มื้อนี้เรามาฝากท้องอยู่บ้านแม่ฮักของน้องฮักแพงเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ขอบคุณเนาะเอาขอบคุณด้วยบักล่ะขอบคุณแม่ฮักน้องฮักแพง
ขอขอบคุณแม่ ฮ แม่ฮักน้องฮักแพงด้วยนะครับ ที่ให้พวกเรามาฝากท้อง ณ
ปากท้องครับ
เออ
ที่นี่ครับ
ปากท้องมานี่
เออ
ที่บ้านของ
นี่บ้านของเราเด้อค่ะแม่เลาก็นำเอิ้นเอาแต่มื้อวานนี่ล่ะนำเอิ้นมามากินข้าว
แม่ แม่น
ก็ขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม ขอบคุณครับผม
อืม
นะครับ
บรรยากาศบ้านเราขนาดอยู่เนาะ
เออมื้อนี้สังกะรีน้อยบ่ได้ฝากท้องอยู่วัดค่ะพี่น้องมาฝากท้องอยู่บ้านแม่ฮักของน้องฮักแพงเนาะ
แม่นครับ อืม แม่นครับ
อืมเปียกกับข้าวกับน้ำเรา
แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ควัน
อันนี้ก็แบบสุกค่ะนี่ล่ะเขาเอิ้นว่ากินแบบสุกๆดิบๆก็คือนี่ล่ะค่ะ
มากินข้าวก่อนจังสิสัมภาษณ์
พ่อๆแม่ๆมากินนำกันเด้อ
อืม พ่อตุ๋ยไหมล่ะครับ
บอกพี่บ่
ตุ๋ยมาแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
มามากินข้าวค่ะ
แม่มากินข้าวแม่
สวัสดีครับ
แล้วพอดีแล้วพอดีแม่มา
เรียนแล้วพอดี
นี่ค่ะแม่ฮักของน้องฮัก
แล้วต่อย่องครับ
ข้าเจ้าย่องคักมาแต่วัด
แพงเลยค่ะใส่เสื้อสีชมพู
เฮ้ย
ฮอดครัวแล้ว
เนี่ย
มาแต่วัดไปทำบุญพอดีแล้ว
ย่อง
เออเขาเจะว่าว่า
อ่าทำบุญร้อยวัน
แม่มากิน
นักร้องเพี้ยนเพี้ยน
ข้าเจ้าว่าตายดนตรีจะมันยาวคักกระดอก
เอ
นี่ค่ะ
อย่องวงนี่บ่แม่
ซ่อนนี่เด้ซ่อน
ที่เรียน
เพื่อผู้ใดอยากสด
มาหอดไปขึ้นตีสาม
มาจ้าเอา
พากันมาเตรียมของไว้
ปาด ได้นอนอยู่บ่เนี่ย
เลย
บ่ได้ทันไหนนอนอยู่
เอาอีกว่าจาน
มาซอยกันเฮ็ดกับเขาวเฮ็ดหยังไว้ให้
บ่จ้ามันหลายแล้วแม่นี่
ว่าจะแซ่บใช่ไหม
คือมาหน่อยแท้
โอ้ยแอดมินบ่เนี่ยแอดมินบ่เนี่ย
ครัวบักพริกตีสามเนาะบ่แซ่บจังไหนหอมหอม
หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งมีธุระ
ว่าพริกตีสามจะห้ามมาสั่นท่านได้นอนอยู่นี่
หมู่หนึ่งมีมีธุระไปแม่ก็เลยบ่
มาแม่มามานั่ง
คุณแม่ก็น่าฮักคักตื่นขึ้นมาขัวพริกตีสามพี่น้อง
มาหอดกับอาหาร
เพื่อสิเฮ็ดเตรียม
มาหอดพักกัน
ให้เฮ็ดประตูยังให้กันเลย
ยังให้ทานเลย
เตรียมกับข้าวท่าลูกท่า
เออนี่เฮาอยู่นี่
มามานั่งน้ำมันหนูนี่
เต้า
เอากินกิน
เออโอเค
ตีห้าหนึ่งเข่าสอง
กินกินมาแต่วัดเดี๋ยวดิ
อืม
เทือ
กินมาแต่วัดเลยเอากินเลยตามสบายครับ
กินน้ำกันกินน้ำกัน
อ่าการันตีแล้วเนาะแม่ว่า
เอ้า
ว้าย
เอา
คนหน่อย
บักพริกคือจักบัวเมื่อคืนนี่เนาะแล้วก็จาม
ผู้ใดคิดฮอด
ไปกินหัวเนาะ
บ่อาบน้ำดีกว่า
<laughs> ไอ้แม่ก็บ่ได้อาบอย่าว่า
นะเข้ามานั่ง
แล้วไม่ได้เจอที่พึ่ง
เข้ามานี่ลูก
แม่แต่มันจาง
ฮะ
เติมเอาเด้อจ้ะ
เติมจังน้อยเด้อผม
ไม่อันนี้เขากินบ่เป็นนะนี่เขากินบ่
เพื่อเพื่อ
เอาแล้วกินบ่เป็นมา
เป็น
อืมผมเพื่ออยู่
อีดวงเอาบ่เอา
จ้าเดี๋ยวกินจ้ะ
กินบ่เป็นเอาจากให้
อ๋อกินบ่เป็น
กินบ่เป็นกินอันนี้บักเขือคืนใช้ละมีด
นี่จ้ะ
จ้ะ
พี่น้อง
บ่เว้าครับกินอย่างเดียว
เป็นได้แม่พูดอยู่
บ่บ่กินอย่างเดียวกิน
ไปไปไปเบิ่งเมื่อคืนเป็นยังไงแม่เดือด
คาร่ำมาก
อืม
หิวเขา
เขาเจ้าเว้าเว้าปากต่อปากเนาะแม่แม่นบ่
กินแต่มาม่า มาม่าข้างหลังห้าง
เออ
ครับ
เครื่องจะมาดังมวน
เออเครื่องเสียงก็
น้ำมันลุ่มกันไหม
ดังดีเนาะแม่เนาะโอเค
มาเห็นสิก็ชื่นใจนะ
ลำเพื่อนหาวๆด้วย
นี่นี่นี่ลำเพิ่น
สังกะรีหน่อยอะ
ลำเพิ่น
แม่น้อง
เอาขึ้นเบิ่งลูก
สาว คนงาม
แม่แล้ว
คนงามเลย
ก่อนสังกะรีแม่
เราไปงานแข่งเรือบนมือบนเป็น
ผมห้ามฉากเก่า
นอนประมาณหาทุ่มหด
ฉากเก่าฉากทางนี้
รับเลยรับ
อ๋อ
ปีสอง
ก็ฉากเดียวกันนะครับ
เอาฉากเดียวกันพร้อมกัน
ฉากสี่
สังสังกะลีดูสังกะลีปิดคลิปนะ
เอาสังกะรีปีคลิปด้วยสังกะรี
บ่ถึงเนาะยับเข้ามาทีละลูกยับเข้ามาอีกได้อยู่ยับเข้ามาย
ผมำก่อน
บ่แม่นตีสามมาหอดบ่ตรงบ่เห็นมันหลายอย่างเนาะต้องมาก่อนเนาะเลยมา
ราคาจากพี่น้อง
มาก่อน
ลำก่อนลำจักก่อนหนึ่ง
เออ
สังกะรีนะ
อืมเอาสังกะรีแม่มันฟังด้วยป้าคือมวนแต่
เอ้ายังไม่ต้อง ละสังกะลีหนุ่มน้อย โอ้ยนะนะ คอยเบื่อปนนิบาต รักษาศีลของวัดอยู่น้ำหลวงตาเจ้า ละได้มาเนาอยู่กลางน้ำทะเลหลวงกว้างใหญ่ ก่อแก้วพิสดารบอกไว้อยู่กลางน้ำแม่กสิน
อ๋อแล้วแม่อ๋อแล้ว
บ๊ายบาย
แม่กลับไป